หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับก็มาจากมิตรสหายเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่แล้วก็ในกลุ่มอะไรเงี้ยสอบถามมานะครับผมก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามีคอมเมนต์หรือมี inbox มาถามผมมากเกินกว่า2นะผมก็จะมาทำคลิปคุยกับเพื่อนเนาะเผื่อจะเป็นแนวทางเป็นประโยชน์ให้มิตรสหายกันเนาะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่จะมาคุยก็คือตรงหน้าเพื่อนๆนี่แหละเกี่ยวกับแมกกาซีนบีบีกันประเภทอัดแก๊สรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับคืออาจจะเป็นเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะครับเพื่อนบางท่านอาจจะเคยดูไปแล้วเอ๊ะเนื้อหาคอนเทนต์แบบนี้ก็เคยพูดคุยไปแล้วทำไมมาคุยซ้ำเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าของเล่นของทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือของใช้อะไรก็ตามนะครับยานพาหนะนู่นนี่นั่นหรือแม้แต่บีบีกันของเราก็ตามนะครับมีผู้คนผู้เล่นเข้ามาใหม่ๆเสมอนะครับบางท่านก็อาจจะไม่มีข้อมูลหรืออาจจะได้ข้อมูลมาจากที่ต่างๆก็เลยเกิดความสงสัยในยุคปัจจุบันนี้มันไม่มีบอร์ดนะครับเหมือนสมัยก่อนที่มีหลายบอร์ดนะแต่ก่อนนะหรือนิตยสารที่มีการทำออกมาหลายหัวนะครับสมัยก่อนมีหลายหัวเลยในปัจจุบันนี้แทบจะหาได้ยากก็ต้องไปคุยกันใน Facebook ซึ่งก็ถูกบีบถูกจำกัดหลายๆอย่างอย่างผมนะโพสต์ลงผมไม่มีเพจส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้ลงส่วนตัวด้วยนะผมลงในกลุ่มก็ยังโดนเลยนะครับแล้วก็มีทาง YouTube ส่วนใหญ่เขาจะไปคุยกันใน LINE อันนั้นก็จะปลอดภัยนะครับทั้งแบบพวกที่ซื้อขายมือสองอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเขาก็จะไปคุยกันในนั้นไม่เหมือนในยุคก่อนเนาะก็อาจจะหาข้อมูลยากขึ้นแล้วข้อมูลที่หาง่ายสุดดูง่ายสุดคือ YouTube นั่นเองนะครับก็ผมก็ทำเป็นหนึ่งในที่ทำนะครับเพื่อจะมาคุยกับเพื่อนเนาะทีนี้เนี่ยมาวันนี้นะครับเป็นเรื่องของแมกกาซีนบีบีกันประเภทอัดแก๊สเนาะไม่ว่าจะเป็นปืนยาว SMG ปืนสั้นทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับทั้งหนา นี่หนาทั้งบางนะครับ <laughs> ก็คือเล่นเสร็จแล้วปังปังยิงเสร็จแล้วปังปังแมกกาซีนเราจะต้องทำไงกับมันเราควรจะปล่อยแก๊สออกไหมหรือเราจะต้องทำยังไงกับมันนะครับหรือจะเก็บแก๊สไว้หรือยังไงนะครับคำแนะนำอันนี้ก็แบ่งเป็น2นะครับคือปล่อยกับไม่ปล่อยนั่นเองมีอยู่2อย่างง่ายๆนะครับทีนี้ด้วยประสบการณ์ของผมและการที่ผมหาข้อมูลมาระยะเวลายาวนานและก็ทำมาตลอด10กว่าปีที่เล่นมานะครับด้วยประสบด้วยตัวเองนะครับในส่วนตัวผมไม่เคยปล่อยแก๊สออกจากแมกกาซีนเลยนะครับแต่ไม่ได้เติมเพิ่มนะคือพอเล่นเสร็จปุ๊บเสร็จแค่ไหนเก็บไว้แค่นั้นเช็ดทำความสะอาดดูความสกปรกฉีดซิลิโคนจุดสำคัญ3จุดแล้วก็เก็บใส่กล่องแค่นั้นเองนะครับแต่ผมไม่ได้แยกจากตัวปืนเนาะไอ้ตัวที่ใส่ตัวปืนได้ที่ผมโชว์ในตู้ผมก็ใส่นะครับแต่ไอ้ตัวที่มันใส่ไม่ได้ที่ผมตั้งอ่ะผมก็จะไปเก็บ ในกล่องพร้อมกับแม็กสำรองที่มีก็จะเก็บในกล่องนะครับ ส่วนปืนยาวที่แขวนไว้ก็จะถอดแม็กออกหมดนะครับ เพราะว่ามันประหยัดพื้นที่ไม่ได้ว่าไม่อะไรครับผมประหยัดพื้นที่ผมเลยถอดออกนะครับ แต่มันจะมีแม็กบางประเภทที่ใส่ไม่ได้ตัวปืนไม่ได้ก็มีอันนั้นผมก็จะเอาออกเก็บไว้นะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องการปล่อยแก๊สเนี่ยผมไม่ปล่อยออกเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือจากที่ผมทดลองดูนะปล่อยออกนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าพออัดใหม่อ่ะมันมีแก๊สซึมออกมานะครับ มันมีแก๊สเหมือนกับรั่วออกมามากกว่าที่เราจะไม่ปล่อยแก๊สเลย เพราะว่าผมดูเนี่ยมันเป็นแม็กของ GNP หรือ V บางตัวนะครับ คือพอผมปล่อยแก๊สออกปุ๊บผมก็มาอัดใหม่รู้สึกว่าแก๊สมันรั่วมาซึมนะแล้วมันก็รั่วอย่างนั้นไม่หายนะครับ แต่ในกรณีที่ผมไม่ปล่อยนะ บางทีแก๊สมันอาจจะซึมออกมาเองอะไรเงี้ยถ้าเกิดซีลมันไม่ค่อยดีแล้วแต่มันจะค่อยๆนะพอมาอัดใหม่มันจะมีเสียงนิดนึงแล้วมันก็จะหายนะครับอันนั้นก็มีแต่สำหรับแม็กบางตัวนะครับไม่เคยรั่วซึมเลยนะครับอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นตลอดเลยนะครับยกตัวอย่างแม็กของโตเกียวมารุอินะครับแม็กของมารุอิเนี่ยผมอัดไว้เนี่ยบางตัวผม5 ปีมั้ง 5-6 ปีก็ยังไม่รั่วเลยนะครับอย่าง USP อ่ะยังไม่รั่วเลยนะครับยังอยู่อย่างนั้นอยู่เลยนะแล้วก็ V U b e l e k VFC ของไต้หวันน่ะก็มีรั่วบ้างมีแบบซึมออกมาบ้างแต่พออัดไปอ่ะหายก็เล่นต่อจนมันอัดแล้วรั่วจนแก้ไม่ได้แล้วก็ค่อยซ่อมแซมเอานะครับทีนี้เนี่ยบทสรุปที่ผมจะบอกเพื่อนๆคือไม่ว่าจะเป็นปืนยาวปืนสั้นนะครับผมไม่ปล่อยออกนะครับแล้วไม่มีปัญหานะครับยังไงอย่างนั้นแล้วก็ฉีดซิลิโคนบำรุงรักษาไว้นะครับจะมีแม็กบางประเภทนะครับเวลาเราเล่นเสร็จอ่ะอย่าเหลือแก๊สไว้เยอะอย่างแม็กที่มันบางๆอย่างเงี้ยครับเล็กๆแบบนี้ครับอย่าเหลือแก๊สไว้เยอะนะครับเพราะว่ามันเล็กนะพื้นที่มันน้อยแรงดันเยอะมันอาจจะทำให้แม็กบวมได้ในบางตัวนะครับก็อย่าเหลือไว้เยอะนะครับเหลือไว้กะว่าเหลือเท่านั้นเท่านี้เดียวให้มันมีรักษาแรงดันอะไรหน่อยอย่างที่เขาพูดกันเนาะจะได้ไม่บวมนะครับมันก็จะเล่นได้ปกติไม่ต้องมาซ่อมแซมอะไรมากนะครับแม็กเล็กอย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่แม็กที่ห้ามเหลือแก๊สไว้เลยก็คือแม็กที่เป็นประเภท CO2 แม็กหลอดอย่างเงี้ยเล่นเสร็จนะครับก็กะว่าเล่นให้มันเหลือน้อยที่สุดเนาะก็ค่อยถอดออกนะครับวิธีถอดออกก็คือค่อยๆขันที่มันล็อกออกแล้วก็ค่อยๆปลดออกอย่าเร็วนะครับอย่าเร็วอย่าแรงค่อยๆคลายแก๊สออกนะครับจนหมดแล้วค่อยถอดถังแก๊สออกนะครับมันจะได้รักษาด้วยเนาะถ้าเกิดอยากจะปล่อยแก๊สล่ะสมมติว่าได้ข้อมูลมาหรือความสบายใจส่วนตัวเนาะไม่อยากเหลือแก๊สไว้แบบที่ผมเล่านะแบบที่ผมบอกนะครับอยากจะปล่อยแก๊สออกให้หมดนะครับก็แนะนำเพื่อนแบบนี้นะครับคือข้อมูลเหล่านี้ผมก็ไม่ได้รู้เองนะครับผมก็ได้ข้อมูลมาจากแหล่งต่างๆนะครับที่ผมศึกษาเนาะของญี่ปุ่นนะมันจะมีญี่ปุ่นบางตัวที่เขาต้องปล่อยแก๊สออกผมไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกันนะผมเคยได้ยินมาว่าเหมือนเขาแบบมีปัญหาเรื่องข้างในถ้าเกิดเราเอาแก๊สไว้อะมันจะทำให้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นไต้หวันก็จะปล่อยแก๊สออกนะครับคืออย่างเราบางทีเราคิดว่าปล่อยแก๊สเนี่ยกดวาล์วจ่ายเนี่ย ให้มันพุ่งออกมาเลยนะครับอย่างมันจะพุ่งแต่มันจะพุ่งมาด้วยความดันแรงสูงมากนะครับ อย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับยางปากแม็กได้นะครับแล้วก็โอลิงภายในอาจจะปริ้นหลุดแล้วทำให้แก๊สซึมแก๊สรั่วได้นะครับแล้วก็ต้องถอดมาแก้ไขกันนะครับทีนี้เนี่ยในที่ผม ได้ข้อมูลมาเขาจะใช้วิธีนำกระป๋องแก๊สเปล่านะครับแล้วเจาะรูนะครับแล้วใช้หัวเนี่ยในกระป๋องแก๊สเปล่าเนี่ยกดเหมือนเติมแก๊สอ่ะให้แก๊สมันย้อนออกมาทางนี้ครับแล้วให้ออกไปทางนี้ปื๊ดหมดน่าจะนะผมคิดว่าน่าจะเป็นการรักษา ชิ้นส่วนมันนะให้มันไหลย้อนมาทางเดิมครับคือกดให้มันไหลย้อนมาทางเดิมเพราะมันจะออกมาไม่แรงนะครับมันก็จะออกมาตามปกติอันนี้แล้วออกมาน้อยๆครับมันก็เลยน่าจะ safe และปลอดภัยกว่านะครับแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะเคยมีการนำเสนอและมีการพูดถึงกันน่ะทางไต้หวันน่ะเวลาเขาปล่อยแก๊สอ่ะเขาจะนำไอ้วาล์วจ่ายเนี่ยไปเคาะกับอะไรสักอย่างมันก็เคาะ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 อ่ะค่อยๆให้แก๊สออกครับแล้วก็ให้แก๊สมันออกไปเองแล้วเขาเล่นเสร็จครับทางไต้หวันนะอันนี้คือการวิธีปล่อยแก๊สของเขาที่ผมได้เห็นมาได้รู้มานะครับสำหรับคนที่อยากจะปล่อยแก๊สเนาะแต่มีวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะทำอย่างนี้นี่อันนี้คือหัวเติมแก๊สเนี่ยครับแต่เป็นพลาสติกนะครับเป็นหัวเติมแก๊สของแก๊สไทยครับแก๊สไทยจะเป็นหัวพลาสติกแบบนี้เนาะสมัยผมก็จะเลาะเนี่ยเลาะไอ้ฝาเนี่ยเลาะไอ้ขอบเนี่ยออกแล้วก็เอาหัวมันออกมาเอาอย่างเงี้ยกดลงไปที่แมกกาซีนอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยกดอย่างเงี้ย ให้แก๊สมันออกมาจากตรงเนี้ยก็เป็นวิธีที่จะ save รักษาและถนอมมันนะครับตรงนี้ก็คงต้องใช้ ประสบการณ์นะครับแล้วก็การสังเกตนะครับว่าของเราเป็นยังไงเนาะอันนี้จะเป็นวิธีรักษาของเล่นของเราให้อยู่ไปอีกนานแสนนานนะครับสำหรับคลิปนี้เลยมาเล่าสู่กันฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์ข้อมูลเนาะคลิปนี้เล็กน้อยหวังว่าจะประโยชน์เพื่อนบ้างผิดพลาดกันตั้งแต่นี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ